ฮัลโหล ฮัลโหล ผมเสริมนิดหนึ่งนะ คือ replay KASHTIRA ในวันนี้นะครับ ความเป็นจริงแล้วเนี่ย มันเป็น replay ในฝันของผมนะครับ ซึ่งผมเล่น KASHTIRA เนี่ย ไม่ได้ชนะขนาดนี้หรอกนะครับ มันแพ้บ่อยมาก มันแพ้เยอะมากๆจริงๆ แพ้เยอะถึงขั้นผมเอาไปทำรูปปกเป็นแบบ เป็นปกเฟซอะ <laughs> ถ่าย match history มาขึ้นแต่ ขึ้นแต่หน้าแพ้แล้วเอาไปตั้งปกเฟซอะครับ เอาเป็นว่า replay ที่คุณเห็นนี่คือผมคัดมาเน้นๆเลยนะ คัดแบบดีที่สุดเท่าที่จะดีได้นะครับ ตั้งแต่ชีวิตนี้ผมจะหาได้นะ เพราะว่าต้องพูดก็ตามตรงครับว่า rank Mas หนึ่งเนี่ย บางคนมันก็เห็นเราล้ำได้ เขาก็กดยอมมาแล้วครับ แล้ว replay พวกนั้นมันก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ หรือบางครั้งบางคนแบบว่า เลือกที่จะเล่น deck อะไรก็ไม่รู้ครับ แล้วเราชนะไปเราก็ไม่ได้ภูมิใจสักเท่าไหร่ก็อาจจะไม่ค่อยหยิบ replay พวกนั้นมาก็ขออภัยในณที่นี้ด้วยนะครับ เราไปชม replay กันเลยดีกว่า โอเค สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาเล่น deck KASHTIRA กันบ้างดีกว่า ซึ่ง deck เนี้ยมันเข้า Master Duel มาตั้งแต่เดือนที่แล้วแหละ แต่เข้าในที่นี้ไม่ถึงเข้ามาครบทุกใบนะครับ ก็คือใบนี้นะ ส่วนตัวนะครับ deck นี้ผมมองว่ามันไม่ค่อยเก่ง <laughs> ไม่รู้ใครมองว่าเก่ง แต่ผมมองว่าไม่เก่งนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยสำหรับแฟนๆ KASHTIRA นะสำหรับใครว่ามองว่าเก่งนะ แต่ผมไม่นะ โอเค เรามาดูกันเลยดีกว่า เจอสลามันเกสครับ เริ่มก่อน ผมก็ปล่อยเขาเล่นไปนะ เปิด top สามใบนะครับ หาสลามเกต เปิดเจอครับ ทำลิงก์หนึ่ง ลิงก์หนึ่ง search field ครับ แล้วก็สปินนี่ครับ ทิ้งตัวเองครับ แล้วก็บวกพลังให้ monster สลามเกตนะครับ บนสนาม แล้วก็สปินนี่กระโดดตัวเองจากสุสานครับ ขึ้นมา แล้วก็อีกฝั่งมีกาเซลนะครับ กาเซลนี่เมื่อ monster ลง monster สลามเกตลงสุสานนะ สามารถจะโดดตัวเองได้ แล้วก็เมื่อทำสำเร็จนะครับ เมื่อการไปนี้ลงมาบนสนาม สามารถถมการ์ดสลามเกตจากใน deck ลงสุสานได้ แล้วเมื่อกี้นี้เขาก็ใช้เทคของสไลด์บูมครับ เก็บกาเซลขึ้นมือ อินเปิมนะครับ ผมไม่ยอมให้ชุบนะ เพราะว่าถ้าให้ตัวนี้มาลงสุสานไปครับ เดี๋ยวเขาจะมี interrupt ไว้ยิงเรา ผมก็เลยไม่ยอม ให้มันจบกันแค่นี้นะฮะ สเปรย์ยูนิคอน ยูนิคอนโดนเอฟเฟกต์วิลเลอร์ ไม่เป็นไรครับ จริงๆผมสามารถ normal หา field ได้นะ แต่ว่าผม รู้สึกว่า ผมเก็บไว้ใช้ยามคับขันดีกว่า อ่ะ เมื่อกี้ผม move เฟนริวออกครับ แล้วก็ใช้เฟนริวครับ search ออกมานะครับ แล้วก็ใช้ Scarecrow special summon ตัวเอง แล้วก็เอาออกออกนะครับ ใช้เฟนริวครับ move link สามอีกฝ่าย ยูนิคอนตีครับ Scarecrow ตี แล้วก็อะไรฮาร์ตี โอ ที เค เดี๋ยวเราไปดูเกมต่อไปกันเลยครับ โอเค replay ที่สอง อ่า ถ้าสังเกตนะครับ ผมใส่ Lava Golem มาด้วย เพราะว่า deck เนี้ยผมไม่ค่อย normal summon นะ ส่วนใหญ่จะเป็นการ special summon ซะส่วนใหญ่นะ ก็โดน Imperm ครับ มอบสอง กดคูณสองเลยนะครับ เจอ Sky Striker ครับ เขาเสกโทเค็นมาแล้วก็จับโทเค็นเรียก Sky ตัวสีเขียวครับ แต่ว่าผม Imperm ไปครับ ไม่ให้เขาตีผม แล้วก็ไม่ให้เขาถมของด้วยครับ เขาทำตัวแดงครับ เก็บเวท special token มา ไอ้ตรงนี้ผมไม่มั่นใจนะว่าต้อง move ตัวไหนผมเลย move ตัวแดงไปนะครับ เอ้ย move ตัวฟ้าไปนะครับ ที่ฝ่ายจับผมออกนอกเกมหนึ่ง turn ครับ แล้วก็ทำสีฟ้า รู้ทำไปทำไมนะ ต้องการให้เวทในสุสานครบสามใบหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆครับ ยูนิคอร์นผม comeback กลับมาครับ กด small world ครับ หยิบ Scarecrow แล้วก็ยูนิคอร์นครับ search Bird แล้วเอา Bird มา normal เฟลิว แล้วเอากับดักมา normal ออกเฟลิว move ที่ฝั่งใช้ Super Fusion ครับ ซึ่งไม่ใช่ปัญหานะ ยังไหวอยู่ แล้วผมก็ได้นำการ์ดของอีกฝ่ายออกจากสุสานสามใบด้วย การ์ดเวทครับ เพราะว่าสกายเนี่ยเขาจะเก่งต่อเมื่อมีการ์ดเวทอยู่ในสุสานสามใบนะ ก็เล่นไปเรื่อยๆครับ คือสถานการณ์เนี่ยคือเราค่อนข้างที่จะคุมเกมพอสมควรครับ แล้วบวกอีกการ์ดบนมืออีกฝ่ายเนี่ย ให้เดานะ น่าจะเน่านะครับ ไม่งั้นเขาก็คงจะใช้พวกตะคงตะขอพลิกเกมผมไปนานแล้วนะ ไปดูเกมต่อไปกันเลยครับ โอเค เรามาดูเกมที่สามกัน เปิดเกมมาครับด้วยยูนิคอร์นยูนิคอร์น search ปาปิก้าครับ ปาปิก้า target ยูนิคอร์น special เฟนริวครับ เฟนริว search KASHTIRA ครับ แล้วแต่คนนะ บางคนชอบ search สแกโค แต่ผมชอบ search KASHTIRA นะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ตัวบอส monster ของเราอะมีไส้สามไส้ แต่ส่วนใหญ่ถ้าไม่มีอะไร hard บนมือก็เอาอะไร hard มานะครับทุกคน อ่า แต่ครั้งนี้เราเลือกที่จะ move ออกจากใน deck ออกนอกเกมครับ เพราะว่าเรามีเวท burst มาชุบทำบอส monster ครับ มีอยู่หนึ่งไส้นะครับ ลง KASHTIRA ครับ move การ์ดกับดัก การ์ดกับดักครับ เมื่อการ์ดใบนี้ออกนอกเกมนะครับ แล้ว KASHTIRA ครับ เมื่อการ์ดใบนี้ลงมาบนสนาม สามารถเลือกได้ครับว่าจะถมเราหรือถมเขา ก็คือถม top deck ลงสุสานนะครับ แต่ว่าเรามีตัวบอส monster อยู่นะ เป็น Dimension Shifter เดินได้นะครับ ก็ชุบออกมาครับ แล้วก็เอาออกมา search การ์ดกับดักอีกทีหนึ่ง แล้วก็เพิ่มเติมครับ เมื่อการ์ดกับดักใบนี้ออกนอกเกมนะครับอ่าอยู่ไหนวะการ์ดกับดักผม ออกนอกเกมนะครับ สามารถนำ KASHTIRA จากไส้นะครับ จากไส้ Exceed Material เนี่ย ออกมาขึ้นบนมือหรือ special ลงมาบนสนามได้นะ อันนี้ผมก็กดสามตัวเลยนะครับ กลัวไม่ได้กด เพราะว่าหลังจากนี้ก็คงไม่ได้กดแล้วล่ะครับ ถ้าไม่กดตอนนี้นะ ฟิลิวเนี่ยมีโอกาส move ได้ผมก็ move เลยนะ เผื่อเขาไม่มีเป้าอื่น และอีกอย่างหนึ่งคือสมมติเขามีเป้าอื่นไปกดปาปริก้าอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ ผมก็ยังมีตัวบอส monster ครับ ถอดไส้สามไส้ครับ รีมูฟการ์ดอีกฝ่ายหนึ่งใบ บนสนามนะฮะเขามีเฟนริวมาผมก็ move ครับ แต่อันเนี้ยครั้งนี้มันบังเอิญเป็นเฟนริวนะ ผมไม่อยากปล่อยให้มันอยู่นานครับ แต่ตอนเปิด top ห้าเนี่ย ผมรู้แล้วว่าเป็น deck Pendulum ผมก็เลยล็อกแผงหลังเขาหมดเลย ซึ่งตามความจริงอะเราล็อกแค่สองข้างข้างใดข้างหนึ่งก็พอนะ แต่ผมเล่นล็อกหมดเลยครับ เพราะผมคิดว่าเขาก็คงเล่นไม่ได้อยู่แล้วนะแล้วก็ตั้งตีให้หมดครับ ที่ผมกดเทคกดเทคอยู่เนี่ย คือผมพยายามที่จะทำให้ได้สิบช่องนะครับ ล็อกบอร์ดสิบช่อง แต่ว่าทำเต็มที่ได้แค่แปดแค่เก้านะครับ คือคืออยากได้ภาพปกสวยๆสวยๆนั่นแหละ แต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ได้ เสียใจ แต่ไม่เป็นไร ก็ตีไปเรื่อยๆครับ ก็ตีจังหวะจะชนะแหละครับ เดี๋ยวกดคูณสองเลย deck เนี้ย พลังโจมตี monster แต่ละตัวค่อนข้างเยอะนะครับ deck stun นี่ ถ้าการ์ดกับดักไม่ดีพอนี่แทบจะจุ้งได้เลยนะ มา เกมที่สี่ครับ เจอด็อกมาติก้าครับ แต่ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยด็อกมาติก้าที่ผมเจอน่าจะเป็นด็อกมาติก้าสายพิธีกรรมนะ กดนาเดียเซอร์แวนครับ ผม extra deck หนึ่งใบครับ แล้วก็ search monster ด็อกมาติก้าจากใน deck ขึ้นมาบนมือครับ ผมกดล็อกเบิร์ดไปครับ ไม่อยากให้เขาบวกเยอะนะครับ แต่ก็โดนคอบาด จังหวะนี้ผมก็ไม่เหลือ hand trap อะไรเล่นอีก turn อีกฝ่ายละ ก็วัดใจอย่างเดียวครับ เขา search เวทพิธีกรรมมาครับ แล้วก็กดเวทพิธีกรรม อือหือผมเห็นอย่างนี้ อันเอฟเฟกครับ โหดมากเลยนะตัวนี้ แต่ว่า list ผมอะมี tech card ใบหนึ่งอยู่ แล้วผมก็ลุ้นอยู่ว่า มันจะขึ้นมือผมหรือเปล่า แมตช์เนี้ย ผมจะไม่อัพเลยนะ ถ้า มันไม่ขึ้นมือผม เพราะฉะนั้นการที่ผมอัพมาเนี่ย แปลว่ามันขึ้นครับ ก็คือลาวาโกเลมนะครับ ผมใส่เอาไว้เพราะว่า deck เนี้ยเราไม่ค่อย normal summon นะครับ จับออกไปเลยนะครับ แล้วก็ ใช้ field ครับ เพียงหนึ่งใบนะครับของเรานะครับ search ยูนิคอร์นสุดแสงจะ one card combo ครับ ยูนิคอร์นเนี่ยเป็น one card combo เลยนะครับ ถ้าไม่โดนอะไรขัด ได้ บอส monster หนึ่งตัวได้เฟลิวหนึ่งตัวครับ ชาเทียครับผม ผมไม่งั้นนะครับ ไม่มีอะไร ผมเฉยๆทำลูกอมครับ กระโดดอะไร hard อะไร hard อ๋อล็อกช่องครับ แล้วก็ การกับดักครับ กระโดดเฟลิวออกกลับมา อ่า แล้ว field นะครับ เมื่อลูกอม กดเทค สามารถยิงการ์ดอีกฝ่ายได้หนึ่งใบ ยิงการ์ดตัวเองก็ได้นะ แล้วขึ้นบอส monster ครับ จริงๆเนี่ย ถ้าผม move มอนเนี่ย ผมชนะไปแล้วนะ แต่ว่า <laughs> คือผม ผมไม่ได้นับ damage อะเอาง่ายๆ เล่นไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะครับ ถ้านับ damage นี่ปิดเกมไปแล้ว เหตุผลที่ผม move เวทต่อเนื่องกับอีกฝั่งไปเนี่ยผมไม่อยากให้มันอยู่บนสนามนานครับ ผมไปคิดถึง turn หน้าไง แต่ผมลืมดูไงว่า turn เนี้ยผมสามารถปิดเกมได้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเล่นน่ะ ทุกคนนะพยายามคลิกเมาส์เมาส์กลางเอาไว้นะ เช็ค damage ว่า lethal damage ของเราอะถึงหรือยัง ถ้ามันถึงแล้วก็เล่นเล่นไปเถอะครับ เนี่ยอีฝ่ายเหลือสามร้อยครับ จริงๆผมขึ้น Red Eye ได้นะ แต่ว่าผมไม่ขึ้น คือ Red Eye เนี่ย ถ้าโดน Imperm ไปอย่างเงี้ยเขาแก้ทางได้ไงผมก็เลยเลือกที่จะเหลือสามหนุ่มนี้ไว้บนสนามครับ เพราะจริงๆมันควรจะเป็นสี่หนุ่มนะ แต่ว่าโดนยิงไปเรียบร้อยแล้ว ก็เช็ค top deck ครับ อันนี้ก็คือล็อกช่องครบหมดเลยนะ ตรงนี้อีกฝ่ายก็ไม่น่ามีอะไรมาชนะผมนะ ผมล็อกห้าช่อง ที่เหลือก็ตีหน้าอย่างเดียวครับ ไปกันต่อเกมสุดท้ายกันเลยครับ เกมสุดท้ายของวันนี้ครับ อ่า คุณอาจจะเห็นฟอสซิลไดนาของผมแล้ว อันนี้คือเป็น list อีก list หนึ่งของผมนะ เป็น list ที่เน้นเริ่มก่อน list นี้จะไม่ได้ใส่ Lava Golem ครับ เปลี่ยน Lava Golem เป็นฟอสซิลไดนานะ ซึ่งความเป็นจริงไม่ค่อยมีใครเขาใส่กันหรอก Lava Golem เนี่ยเรายังพอเห็นกันบ้าง แต่ฟอสซิลไดนาเนี่ย ผมไม่มั่นใจว่ามีคนอื่นหรือเปล่า แต่ผม ผมไม่ใช่คนคิดค้น list เนี้ย ผมก็ไปลอกเขามาอีกทีครับ เน้นเริ่มก่อนเลยครับ ตั้งบอร์ดมาตรฐาน แต่เพิ่มเติมมีห้ามสเปรย์ครับ จริงๆ แมตช์เนี้ยค่อนข้างชิลมากเลยนะ ผมไม่รู้ว่าอีฝ่ายเนี่ย ถ้าฝืนเล่นอีกหน่อยหนึ่งเขาจะชนะเราหรือเปล่านะ เพราะว่าเขาเป็นแมนเดตครับ เขาตอนนี้เขา special summon ไม่ได้ แล้วเขาการ์ดเขาก็จะออกนอกเกมรัวๆด้วย แต่ปัญหานี้ไม่ใช่ไม่น่าใช่ปัญหานะเนี่ยเห็นไหม เขา normal เอาเอาบัตมานะ ถ้าเขา แข็งใจตีฟอสซิลไดนาผมแล้วเพื่อเล่นต่อนี่อาจจะได้เหมือนกันนะ แต่ว่าผมคิดว่าเขาก็โดนผม move อยู่ดีแหละ กดยอมแพ้ถือว่าดีที่สุดแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดู deck กันว่าผมจัด deck ยังไง โอเค ว่ากันด้วย list deck อาจจะนานหน่อยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องพูดถึงว่าทำไมผมถึงตั้งชื่อคลิปอย่างนั้นนะ อ่ะ อย่างแรกเลยนะครับ นี่คือ list ที่ผมใช้นะครับ คุณอาจจะมีแบบถอด Lava Golem ไปใส่ฟอสซิลไดนาหรือแบบว่าถอดไปใส่ตัว Small World นะ แต่ผมเตือนไว้ก่อนนะว่า Small World เนี่ย คุณต้องชำนาญจาก deck นี้ก่อนนะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะใช้ยาก มันไม่ได้ใช้ง่ายเหมือนแม็กเมกนะ แต่ผมว่าใครที่ใช้ Small World เป็นอยู่แล้วไม่น่าใช่ปัญหาหรอก ส่วนอันเนี้ยเป็นอีก list หนึ่งที่ผมไปลอกชาวบ้านเขามา เป็น list ที่แบบค่อนข้างที่จะมาตรฐานเหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาเลยนะ ซึ่งผมก็เล่นมาแล้วแหละ คือเนี่ย list แบบเนี้ยผมเล่นมาหมดแล้วนะ แต่ว่ามันก็ไม่ work อะสุดท้ายผมก็ไปย่อยทำแม็กเบก <laughs> ไปย่อยทำอย่างอื่น แล้วก็ไปเล่นแบบ list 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 Lava Golem แบบเมื่อกี้เนี่ย คือมันก็ดีเหมือนกันนะครับ มันไม่ได้จริง ๆอะ มันไม่ได้ต่างอะไรกันมากนะ โอเค แล้วก็เสริมนิดหนึ่งนะครับ คือมันมีหลายแมตช์นะที่ผมไม่ได้นำเสนอ ก็คือผมเลือกที่จะไม่ขึ้นตัวเนี้ย แล้วไปขึ้นยูนิคอร์นขึ้น อ่าเฟนริวขึ้นไอ้สามตัวเนี้ย อยู่บนสนาม แล้วก็ลูกอม แล้วก็ไปทำอารมณ์ประมาณแบบว่าไปล็อกบอร์ดอีกฝ่ายให้มากที่สุดเท่าที่จะล็อกได้ แล้วก็ชนะ ชนะง่ายกว่าขึ้นตัวบอส monster อีกนะ อันนี้ก็ว่ากันตามตรง แล้วก็มันจะมีบางแมตช์ที่ผมโดนล่อให้ ชาร์จตัวไส้ Xyz Material ของตัวบอส monster ของเราแล้ว อีกฝ่ายก็ใช้พวกการ์ดกลับใจพวกการ์ดพัดอะไรเงี้ย ยึดทำซุด ผมก็ เศร้าเหมือนกัน <laughs> คือ เวลาโดนอะไรแบบเนี้ยมันรู้สึกแบบ เออ เนาะมันแพ้ง่ายดีเนาะคือถึงแบบบางครั้งมันก็มี Imperm เงี้ย แล้ว พวกเฟนริวพวกอะไรพวกเนี้ย ผมเคยบอกใช่ไหมว่าเฟนริวเป็นการ์ดที่โกง คือผมก็ยังพูดเหมือนเดิมนะ มันเป็นการ์ดที่โกง มันสามารถดึง interrupt อีกฝ่ายได้หนึ่งอันแน่ๆหรือแบบดึงพวก Imperm อะไรพวกเนี้ย แต่ว่าเฟนริวตัวเดียวมันแบก deck นี้ไม่ไหวอ่ะ ผมเลยรู้สึกว่า เนี่ย deck เนี้ย ที่ผมอยากบอกอะคือ ผมว่า deck เนี้ยมอนมันน้อยไปเว้ย คือบางครั้งอะในใจผมยังแอบคิดเลยนะว่าอยากให้เฟนริวมันปลดสามหรือ ตัวเวทเวท field ของมันอะปลดสาม แต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะโกงเกินไปหรือเปล่า แต่ ส่วนตัวนะ คิดว่ามันก็คงเก่งขึ้นแหละ แล้วก็เก่งขึ้นมากด้วย แต่ ผมว่าบอร์ดอะถ้ายังยืนตัวนี้อยู่อะ มันก็ยัง เล่นยากอยู่นะครับ เพราะว่า หลังจากที่เรายืนตัวนี้ไปอะ hand trap ที่เราจะเล่นได้อะมีแค่อุระระแล้วนะ เพราะว่าแม็กซีอะไรพวกเนี้ยเราเล่นไม่ได้ละ อย่างไอตัวเนี้ย เราจะเล่นอะเราก็ต้องเล่นช่วงต้นเกมเนี่ยแหละ เวลาเราแบบ แล้วคือถ้าเราเล่นตัวเนี้ย เราก็ไม่จำเป็นต้องยืนตัวนี้ด้วย <laughs> คือกลายเป็นว่า hand trap ที่เล่นกับมันอะมันมีน้อยครับ เลย ค่อนข้างที่จะขัดหูขัดตาผมนิดนึง แต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่า hand trap ที่เล่นกับมันนะผมไม่ค่อยมีด้วยแหละ แต่เท่าที่ผมไปดูมาก็ไม่ค่อยมีใครใส่ hand trap ที่เล่นกับมันได้เหมือนกันนะ ไอ้น้องไอ้น้องพระจันทร์อะที่อยู่แก๊งเดียวกับพวกอุระระ มันก็ไม่ค่อยมีใครใส่เหมือนกัน อันนี้ก็ไม่รู้แล้วนะว่าจะเป็นยังไง อ่ะ และอีกส่วนหนึ่งก็คืออย่างที่ว่าผมพูดไปให้ไปว่ามอนมันน้อยอ่ะพอมอนมันน้อยอ่ะมันเหมือนมันต้องพึ่งยูนิคอร์นในการเปิดเกมมากจนเกินไปหรือว่า ถ้าไม่ใช่ยูนิคอร์นที่เป็น one card combo อ่ะ เราก็จะไปโดนแบบว่า ต้องต้องเล่นอารมณ์ประมาณแบบจับคู่การ์ดอะครับ ก็คือ KSHTIRA หนึ่งตัวกับการ์ดเวทหนึ่งใบอะไรเงี้ย การ์ดเวทปาปิยาหรือ อาจจะต้องเล่น ตัวอะไรฮาร์สตึกตัวเราแล้วก็คู่กับเบิร์สอะไรประมาณเนี้ย และสไตล์การจัด deck ของผมอะหรือแบบสไตล์การจัด deck ของคนอื่น แบบคนส่วนใหญ่อะเขาจะมักประมาณเล่น hand trap ประมาณสิบสองใบ ผมไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะ ผมเล่นแล้วมันไม่ค่อยสมดุลสักเท่าไหร่ คือแบบมันจะชอบขึ้นแบบไม่ hand trap หมดก็แบบพวก KSHTIRA หมดอะไรเงี้ย มันไม่ค่อยสมดุลสักเท่าไหร่ hand trap ที่ deck นี้จะแพ้จะจัดก็คือก็ทั่วไปครับ ก็คือแม็กซีอุระละอะไรประมาณนี้ Imperm เงี้ย แต่แบบถ้ามือดีก็สามารถดิ้นได้ก็ รอดูกันไป แต่ที่แน่ๆที่ผมคิดว่า deck เนี้ย สามารถ play around อุกกาบาตได้ ถ้าไม่เลือกเลือกที่จะไม่เล่นลูกอม แต่ว่าถ้าเราเลือกที่จะเล่นลูกอมอ่ะ มันไม่มีทางที่จะ play around อุกกาบาตได้เลยนะ ขึ้นลูกอมแล้วก็ขึ้นไอตัวบอส monster ของเราอ่ะ เพราะงั้นผมเลยมองว่า เออมันก็ยากนะ <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเว็บ Master Meta มันขึ้น tier หนึ่งได้อย่างไรนะ ไม่ได้ไปอ่านด้วย แต่เท่าที่ดูในทัวร์นาเมนต์อ่ะ มันก็ยังมีคนเล่นอยู่ แต่มันก็ไม่เคยไปขึ้นติด top อะไรเยอะขนาดนั้นนะ ช่วงหลังๆมาเนี่ยนะ กลายเป็นว่าไม่รู้ว่าเป็นที่ผมหรือเปล่า เอาเป็นว่าอนาคตถ้า deck เนี้ยมันเป็นยังไงอ่ะ ถ้ามันดีขึ้นเมื่อไหร่อ่ะ หรือผมเล่นมันได้ดีขึ้นกว่านี้นะ ผมจะมา ทำคลิปอีกทีแล้วกัน เผื่อผมจะพูดอะไรได้มากกว่านี้ แต่ณตอนนี้นะ ผมคิดว่าผม ผมสุดละ ผมทำได้เท่านี้แหละ <laughs> ผมคิดว่า deck มันไม่เก่งว่ะ <laughs> โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย โอเค ระหว่างตัดคลิปเนี่ยเพิ่งนึกได้ว่าอันเนี้ยความคิดเห็นส่วนตัวนะ เพราะตามความจริงอะคนที่เล่นเก่งๆอะมันก็มีเหมือนกัน แต่อันเนี้ยเวลาผมเล่นอะแล้วมันไม่เข้ามือผมเฉยๆผมเลยออกมาพูดในความคิดส่วนตัว แล้วก็อยากจะรู้ด้วยว่า community ช่องเราอะมันมีคนคิดแบบผมหรือเปล่า แต่ถ้ามันไม่มีอะผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ คือเห็นต่างได้พูดได้มาสอนผมได้ คือยิ่งสอนได้ยิ่งดีเลยเพราะ deck เนี้ยผมจัดมาแพงมากเพราะจัดสดเนี่ยไม่ได้เปิดกล่องเปิดอะไรแบบชาวบ้านเขา โอเค บาย